ปาดกำลังจะเสร็จครับเพื่อนๆ ปาดจะเสร็จแล้ว กำลังเก็บงานอยู่ครับ
20:25 ครับ
สองทุ่มยี่สิบห้า ป่ะ
เนี่ยแรกเก็บก็เก็บนี้
กำลังเก็บงานครับ ปาดจะเสร็จแล้ว
ว่างถ่ายจะ
ปาดเสร็จแล้วครับเก็บงาน เก็บงานเก็บงาน ไล่มาไล่มาให้หมดก่อน ไล่มาแล้ว ไล่มาเดี๋ยวจะเก็บ มีคนเก็บอยู่ ไล่มาไล่มา เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เก็บหัวงานอยู่ ถ้าใครสนใจเพื่อนๆพี่ป้าน้าอา ทุกๆท่านทุกๆคน สนใจอยากสร้างสนามก็ติดต่อทางเพจผมได้นะครับ เพจช่างแดน ข้อมูลการติดต่อก็มีครับ ติดต่อได้ ตลอด24 ชั่วโมงครับผม หรืออยากสร้างสนามส่วนตัว ผมทำ สนามส่วนตัวก็ทำครับ ของเอกชนของ หน่วยงานของราชการ หน่วยงานของรัฐผมก็ทำครับ แต่ของเอกชนนี้ของส่วนตัวนี้ จะมีน้อยกว่าครับ หน่วยงานของรัฐนี่เยอะ งานตัวนี้มีอยู่ทั่วประเทศครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ ทั่วทุกภาค ไม่ว่าภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง มีหมดครับ ตอนนี้ก็ทำอยู่ที่ภาคกลางครับ กรุงเทพมหานคร โอเคครับผม